สวัสดีทุกท่านครับ ผมเปิมจากช่อง POLYPIG นะครับ ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะฮะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ พร้อมกับเจ้าตัวนี้เลยครับ iPhone XR ครับผม เพิ่งผ่านงาน WWDC สองพันยี่สิบสาม ไปนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าทำไม iPhone XR เนี่ยนะครับ ถึงยังกระแสแรงอยู่ คนถึงยังอยากได้มาใช้กันอยู่นะครับ ถึงแม้สเปคเนี่ยก็ธรรมดานะฮะ กล้องก็ให้มาตัวเดียวธรรมดาธรรมดาเนี่ย แต่ทำไมคนถึงยังหาซื้อมาใช้กันอยู่ ยังอยากได้อยากครอบครองมันอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันครับ สำหรับ iPhone XR ที่อยู่ในมือผมนะครับ เครื่องที่ผมลองใช้มาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีเนี่ยนะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย กลายเป็นว่า iPhone XR ที่ราคาสมเหตุสมผลสภาพดีๆเนี่ยกลายเป็นของหายากไปเลยนะครับ โดยเฉพาะความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยนะฮะ เครื่องนี้ผมได้มาจากที่เดิมครับ D-Shop ครับผมก็ตรงนั้นเนี่ย คือผมให้ร้านเช็คแล้วว่าเครื่องที่แล้วผมซื้อ D-Shop ใช่ปะผมก็เอาไปให้ร้านเช็คเหมือนกัน สรุปว่าแกะออกมาดูข้างในเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ อะไหล่เดิมทั้งหมดไม่เคยถูกสับถูกเปลี่ยนเลยนะครับ ก็เลยอ่ะมั่นใจได้ว่าเครื่องจาก D-Shop เนี่ยเครื่องแท้นะครับ อันนี้คือประสบการณ์ตัวเองเงินตัวเองล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะฮะ กลับมาที่ iPhone XR ก็คือ ความตลกร้ายของมันเนี่ยก็คือในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาขึ้นครับ ตอนที่ผมดูราคามันแรกๆเนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณแบบ หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยราคามันเกือบๆจะแตะหมื่นแล้วนะครับ ก็คือแบบไล่หลัง iPhone สิบเอ็ด นะครับ iPhone ปีถัดมาที่สเปคดีกว่า แรงกว่า กล้องดีกว่า จริงๆมันก็มีเหตุผลอยู่แหละว่าทำไมคนถึงอยากได้ iPhone XR กันอยู่ เพราะว่าถึงแม้ราคามันจะเกือบๆเท่า iPhone สิบเอ็ด แล้ว แต่มันจะได้ iPhone สิบเอ็ด ที่ความจุ หกสิบสี่ กิกครับ และบางคนเนี่ยเขาก็คิดว่าก็ใช้งานทั่วไปนี่ ไม่ได้ใช้กล้อง สองตัวใช้แค่กล้องธรรมดาถ่ายเฉยๆอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ใช้งานเล่นโซเชียลอะไรปกติซะมากกว่า ก็รู้สึกว่า iPhone XR เนี่ยก็ตอบโจทย์มากกว่า ฉะนั้นการที่ประหยัดเงินไปอีก สองสาม พัน แล้วก็ลงมาเล่น iPhone XR ที่ได้ความจุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยในการที่จะใส่เกมใส่ข้อมูลเข้าไปเยอะเนี่ยน่าจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่า คนก็เลยหันมาซื้อ iPhone XR จนทำให้มันราคาขึ้นหรือว่ามันหายากขึ้นนะครับ ในด้านการใช้งานทั่วไปนะครับ คือมันน่าแปลกใจมากที่มือถือ ห้า ปีมาเนี่ยยังลื่นใกล้เคียงกับ มือถือรุ่นปัจจุบันเลย iPhone สิบสาม iPhone สิบสี่ เนี่ยอาเทียบง่ายๆ รุ่นที่ถัดมาอีกปีนึงเลยคือ iPhone สิบเอ็ด เนี่ย อันนั้นอ่ะผมซื้อตอนที่มันออกใหม่ๆเลย iPhone สิบเอ็ด แต่ว่า iPhone XR ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นนะ อ่าผมซื้อ iPhone สิบเอ็ด ใช้ ตอนนั้นอยู่พักหนึ่งแล้วพอปีเนี้ยผมกลับมาได้ลองเล่น iPhone XR ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้ช้าเร็วต่างกันเลย มันแทบจะเป็น feeling การใช้งานเดียวกันเลย เพียงแค่เพิ่มกล้อง Ultra Wide ขึ้นมา แล้วก็ตอนนั้นก็คือ iPhone สิบเอ็ด ก็คือเพิ่มกล้องหน้าที่ถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรมได้ขึ้นมาใช่ปะแต่ในแง่การใช้งานทั่วไปถ้าไม่นับเรื่องกล้องเนี่ยใช้งานได้แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ และยิ่งพอมาในปัจจุบันใช่ปะถ่าย TikTok ไอ จี Story ที่คนจะบ่นกันว่าแบบยี่ห้อนู้นชัด iPhone ชัด Android ไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะ เท็น อาร์ ครับผมราคาไม่ถึงหมื่น แต่ถ่าย ไอ จี Story ถ่าย TikTok ใส่ฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยชัดกว่า Android ราคาหลายหมื่นด้วย อันนี้กล้าพูดเลยนะครับ จากที่ผมได้สัมผัสมาทั้งหมดนะฮะ เหตุผลพวกเนี้ยรวมๆกันนะครับ มันก็ทำให้คนเนี่ยอยากที่จะหา iPhone XR เนี่ยมาใช้กัน อันนี้ก็เลยทำให้ไม่แปลกใจเลย แล้วก็จากที่ผมลองใช้งานเนี่ย เฮ้ยมันมันใช้งานดีจริงๆนะครับ อีกเรื่องนะครับที่หลายๆคนที่อยากใช้อยากซื้อแต่ว่ายังลังเลแล้วก็ติดกันอยู่ก็คือว่าไอตัวหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ย เฮ้ย มันยังใช้งานได้อยู่ในปัจจุบันเหรอ เพราะว่า Line Up ทั้งหมดนะครับ iPhone Line Up หลักทั้งหมดที่เราไม่นับ เอส อี นะ เป็นจอ โอ แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ จะซื้อมาใช้เนี่ยมันมันยังโอเคไหม ภาพมันยังสวยอยู่ไหม คือณตอนนั้นนะครับ iPhone เคลมว่านี่คือจอ แอล ซี ดี ในมือถือที่ดีที่สุดนะครับผม ซึ่ง ผมบอกเลยว่า Apple ไม่ได้ overclaim นะครับ มันดีจริงๆ ดีมาจนถึงในปัจจุบันเลย คือเรามองผ่านกล้องอย่างเงี้ย มันไม่รู้สึกหรอกว่ามันดีขนาดนั้นอะถ้าคุณได้มาลองเล่นนะครับ คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย แม่งชัดจริงว่ะ ของจริง คือถ้าเกิดใครที่จับมือถือบ่อยๆ หลายๆ รุ่นหลากหลาย ยี่ห้อเนี่ยจะเห็นว่า แอล ซี ดี ที่คุณภาพที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยครับ เราจะเห็นเลยว่าจอเนี่ยมันแยก layer เป็นชั้นนะครับ ระหว่างกระจกกับตัวจอเนี่ยจนทำให้เราเห็นเป็นแบบว่า แสงละเลื่อละเลื่อเนี่ยเข้ามาในตัวจอเลยนะครับ ทีนี้อีกอย่างเนี่ยที่อยากคุยกันก็คือว่าราคาอะไหล่ครับ คือหน้าจอถ้าเกิดเราจะซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยเกิดมันแตกเกิดมันอะไรเนี่ยราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะฮะ คือจริงๆไม่ใช่ถูกแค่หน้าจอหรอกแบตก็ถูก คือถ้าในวงการเอ่อพี่ๆช่างซ่อมมือถือเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วว่า iPhone เนี่ยค่อนข้างซ่อมง่ายกว่าฝั่ง Android นะครับ ด้วยอะไหล่ที่มันเยอะแล้วก็มันถอดเปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบตเตอรี่นี้เราไม่นับถึงพวกเมนบอร์ดซ่อมลึกๆอะไรขนาดนั้นนะ เอาแค่ที่เปลี่ยนง่ายๆ แล้วตัวหน้าจอ iPhone XR เนี่ยมันสามารถสั่งซื้อใน Shopee มาเปลี่ยนได้เลย ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรแล้วราคาเนี่ยก็อยู่แค่แบบหลักร้อยอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยจอเทียบเนี่ยไม่ถึงห้าร้อยนะครับ ซึ่ง ถ้าเพิ่มอีกหน่อยแล้วผมก็แนะนำด้วยเนี่ยซื้อจอแท้มาเปลี่ยนเนี่ยจอแท้ที่เขาแกะเครื่องแล้วก็แบบมา refurbish ขายเนี่ยไม่ถึงพันนะฮะเอามาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมให้ความรู้สึกที่แบบใกล้เคียงเดิมมากนะครับตรงนี้อันเนี้ยคือเป็นจุดเด่นของ iPhone เลยนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบตมาแตะเรื่องแบตกันหน่อยก็คือตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ยมันแบตประมาณแบบแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะประมาณแบบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่อึดเท่าสมัยที่เราใช้ iPhone สิบเอ็ด ที่สเปคใกล้เคียงกันเลย อาจจะเป็นเพราะเปอร์เซ็นต์แบตหรือเปล่าก็เลยทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผมอ่าตอนนี้จะมีหลายยี่ห้อใช่ไหม ที เอ็ม บ้าง Dissing บ้างที่เขาที่ที่เปลี่ยนการแบตเตอรี่เพิ่มความจุที่ทำให้ iPhone มันแบตอึดขึ้นอ่ะผมก็ซื้ออันนั้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนเองครับแกะเปลี่ยนเองได้เลยไม่ได้ยากมากนักนะฮะซึ่งแบตที่ผมซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยของเดิมอ่ะมัน สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มิลลิแอมป์ใช่ป่ะแต่แบตใหม่ที่ผมเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยเป็น สามพันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์ซึ่งมันทำให้สามารถใช้งานข้ามวันได้เลยนะครับผมผมใช้คำว่าข้ามวันได้เลยคือถ้าเกิดใครที่แบบ ใช้งานมาทั้งวันเผลอหลับคามือถือเนี่ยตื่นมาแบตยังเหลือนะครับเครื่องไม่ดับนะฮะอันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่ถือว่าเจ๋งมากสำหรับ iPhone XR ที่เปลี่ยนแบตเพิ่มความจุแล้วนะครับแต่มันก็มีข้อสังเกตหน่อยก็คือว่าถ้าเกิดใครที่ เปลี่ยนแบตเตอรี่เพิ่มความจุขึ้นมาเนี่ยนะครับที่เป็นแบตนอกเนี่ย ตัว แบตเตอรี่ health เนี่ยจะไม่โชว์นะครับมันจะขึ้นแบบนี้ นี่ unknown part เพราะว่าตัว แผงวงจรที่มันจะคุยกับตัวเมนบอร์ดนะครับว่า แบตเตอรี่สุขภาพเป็นยังไงเนี่ยมันติดอยู่กับขั้วแบตแท้เนาะเราก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะเปลี่ยนย้ายมาขนาดนั้นนะครับเหมือนร้านที่เขาเปลี่ยนกันแต่ถ้าเกิดใครที่ซีเรียสว่าเอ้ยฉันต้องการที่จะเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตลอดเวลาจริงๆต่อให้เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนที่ร้านได้นะครับเดี๋ยวนี้หลายๆร้านเขาก็มีบริการที่จะ เออเปลี่ยนถ่ายแผงวงจรของแบตมาใส่นะครับเพื่อให้เราเห็นสุขภาพแบตมากขึ้นแล้วก็ใช้กับแบตเพิ่มความจุได้ด้วยนี่ก็ลองไปคุยกับร้านหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะฮะทีนี้เรามาต่อที่เรื่องกล้องครับไอ้กล้องตัวเดียวมหาโหดเทพตาเดียวฝั่ง iPhone ขอบอกเลยว่ามันยังใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็สายตาของแต่ละคนนะฮะส่วนตัวผมชอบเพราะอะไรหนึ่งเลยมันเป็นธรรมชาติสีเป็นยังไงตาเราเห็นเป็นยังไงถ่ายออกมาได้รูปแบบนั้นเลยนะครับอันนี้คือดีมากชอบมาก แต่ว่าผมเคยคุยกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชอบถ่ายรูปมากๆที่แบบเป็นสไตล์แบบผู้หญิงชอบถ่ายรูปอะเนาะเขาบอกเลยว่า iPhone XR ใช้งานได้ดีมากๆถ้าไม่เน้นถ่ายรูปแปลว่ามันจะเป็นกล้องที่ผู้หญิงไม่ชอบนะครับอันนี้ผมค่อนข้างที่จะคิดไปแบบนั้นเลยนะฮะ iPhone XR เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายสำหรับ เอ่อภาพถ่ายในสไตล์แบบ ผมใช้คำว่าอะไรดี Original iPhone หลังจากนั้นมาเนี่ยตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยกล้อง iPhone จะเริ่มใกล้เคียงโทรศัพท์ฝั่ง Android และอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชินกับรูปสไตล์ใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ติดนะฮะ ผมชอบที่จะถ่ายรูปปกตินี่แหละ เอาให้ตาเราเห็นเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น ถ้าดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาแต่งต่อทีหลังได้ อีกอย่างที่เป็นจุดเด่นนะครับ ก็คือว่าถ่ายวิดีโอได้ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ เป็นรุ่นที่สองที่สามารถถ่ายได้นะครับ แล้วก็ให้คุณภาพที่ดีกว่ารุ่นที่แล้วอย่าง iPhone แปด หรือ iPhone สิบ ด้วย หลายๆคนที่เป็นสายคอนเทนต์อยากได้วิดีโอความละเอียดสูงเนี่ย ก็สามารถที่จะหยิบขึ้นมาใช้งานได้อย่างไม่ต้องตะขิดตะขวงใจเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผลวิดีโอออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างสีสวยนะครับ คมชัดเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาทำงานต่อได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรที่เราต้องกังวลมากมายนัก ส่วนกล้องหน้านะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบถ่ายภาพนิ่งเซลฟี่กล้องหน้าอันนี้ไม่ติดเลยครับ ยิ่งถ้าเกิดหันหน้าเข้าหาแดดใช่ป่ะ แล้วถ่ายเนี่ย ถ่ายรูปแบบเวลาหน้าเราต้องแสงแดดเนี่ย อันเนี้ยถูกใจคุณผู้หญิงคือแสงสวย สีคมชัด ภาพคมชัด สีสวยงามหน้ากำแดดคือดีมากๆเลยนะครับ แต่มันจะไม่ได้มี Beauty Mode อะไรให้นะ อันนี้ถ้าเกิดใครที่อยากได้ Beauty Mode ก็ต้องเอามาแต่งเอามาตุ้งเองทีหลังนะครับผม ส่วนวิดีโออันเนี้ยหลายๆคนก็จะเอามาเป็นข้อพิจารณานะครับ ว่าแบบเฮ้ยกล้องหน้าเนี่ยมันจะได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเลย ไม่ได้ถึง สี่ เค ก็เลยทำให้เป็นจุดที่ไม่น่าซื้อเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่ามันเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมที่คุณภาพดีมากใช้งานต่อได้นะครับ ไม่ได้ติดเลยตรงนี้ เพราะว่าคุณภาพที่ได้ออกมาถือว่าดีมาก ความคมชัดดี สีสันดี คอนทราสต์ดี อีกอย่างก็คือกันสั่นครับ กันสั่นดีมาก smooth นิ่ง นิ่มนะครับ คือมันไม่ได้นิ่งแบบเหมือนเราใส่แบบ gimbal ขนาดนั้นนะแต่มันจะแบบว่าขยับแบบกำลังดีสบายตานะครับ เป็นธรรมชาติ อันนี้ถือว่าวิดีโอทำได้ดีเลย คือถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่ได้ถ่าย สี่ เค ใช่ป่ะ ถ่ายแค่ Full เอช ดี เนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยถือว่าใช้งานใช้ทำคอนเทนต์ได้อย่างดีเลยนะครับ
นี่นะครับเป็นวิดีโอกล้องหน้าของ iPhone XR ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับผม ลองดูว่า กันสั่นเป็นยังไงบ้างนะฮะ
แต่มันมีจุดพิจารณาจุดบ้งไหม มีครับ มีพอสมควรเลยแหละ อย่างแรกเลยคือตัว เอช ดี อาร์ มันเนี่ยนะครับ ไม่เก่งเลยฮะ คือถ้าเกิดถ่ายย้อนแสงนะครับ ยิ่งถ่ายคน ย้อนแสง background สว่างมาก แล้วถ่ายคนเนี่ย หน้ามืดเลยครับ หน้าดำเลยไม่ได้เป็นลมนะฮะ คือหน้าเนี่ยแสงเนี่ยไม่เข้าเลย คือปรับให้น้อยมาก มันจะไม่เหมือน iPhone รุ่นใหม่ๆที่แบบกล้องค่อนข้างที่จะฉลาดมากๆ แล้วก็ทำให้มันสว่างเท่ากันหมดแล้วแต่เนี่ยคือแบบปล่อยมืดไปเลยนะครับ ต้องมาแต่งต่อทีหลังเยอะพอสมควร อีกอย่างนะครับคือมันไม่มี Night Mode นะครับ Night Mode เนี่ยจะเพิ่งมามีใน iPhone สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งใน iPhone XR เนี่ยจะยังไม่มีนะฮะ ก็คือว่าถ่ายกลางคืนเนี่ยก็ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ อันนี้ถือว่าให้ผลที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ จุดนี้ถ้าเกิดใครที่ชอบถ่ายรูปกลางคืนเยอะๆ ฉันเป็นสาวปาร์ตี้มันผิดหรือไงแล้วออกไปถ่ายกลางคืนเนี่ย อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ มีเรื่องนึงที่เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับ ก็คือ Portrait Mode ใน iPhone XR นะครับ มันจะเป็น Portrait Mode ที่ไม่ได้ใช้เลนส์ เพราะมันมีเลนส์เดียว มันใช้ เอ ไอ ในการคำนวณ Portrait Mode ฉะนั้นมันจะทำให้สามารถถ่ายได้แค่คนอย่างเดียว ใครจะไปใช้ Portrait Mode กับของอย่างอื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ Portrait เนี่ยไอตัว Cinematic เนี่ยแน่นอนว่ายังไม่ได้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ส่วนผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ แน่นอนครับว่าไม่ค่อยเนียนฮะ ไม่เนียนในที่นี้หมายถึงไม่เนียนเท่ากับรุ่นปัจจุบันนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่ถ่ายเสร็จนะครับ ต้องปรับ F นะครับ อยู่ที่ประมาณ เอฟ เก้า เอฟ สิบ นะครับ ตรงนี้จะทำให้ภาพเนี่ย เบลอหลังได้เนียนขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะฮะ และอีกจุดอันเนี้ยเป็นจุดบ่นเลย คือ Apple อาจจะ ผมใช้ว่าไงดีอะผมซื้อเองผมพูดได้เนาะมันเอาเปรียบผู้บริโภคไปหน่อยอะก็คือว่า กล้องตัวเดียวโอเคเราไม่ติดเราใช้งานกล้องตัวเดียวได้แต่บางจังหวะเนี่ยเราอยากซูมซูมง่ายๆซูมแบบว่าระยะเดียวแบบปึ๊ดคูณสองเนี่ยถ่ายเข้าไปแบบเอ้ยขอซูมหน่อยนึงปึ๊ดคูณสองเนี่ยเราต้องใช้นิ้วแบบ pinch มันอะนึกออกใช่ไหมแบบวิธีโบราณโบราณดึกดำบรรพ์เลยในการที่จะแหวกกล้องเพื่อซูมเข้าไปอะซึ่งหลายๆคนก็บอกถ้าอยากซูมแกก็ไปซื้อรุ่นโปรสิที่มันมีสามเลนมีเลน tele ให้จะได้มีปุ่มให้กดซูมแบบปึ๊ดปึ๊ดโดยที่เธอไม่ต้องเอานิ้วแหวกกล้องมันอย่างเงี้ยแต่ครับ iPad Gen สิบ ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานเนี่ยนะครับมีกล้องตัวเดียวครับและมีปุ่มคูณสองให้มีปุ่ม สอง เอ็กซ์ ให้อ่ะเออ ทำไมอันนั้นใส่ให้แต่ว่าอันเนี้ยแค่อัปเดตมันคือแค่ซอฟต์แวร์ทำไมใส่ให้ไม่ได้อันเนี้ยผมแอบเคืองนิดนึงที่ Apple เนี่ยไม่ให้ในจุดนี้มานะครับหวังว่า มันไม่ต้องหวังแล้วล่ะมันปลายยุคของรุ่นมาแล้วอ่ะคงคงแบบ เออเออโอเคโอเคก็เป็นเป็นแบบเป็นนิสัยของ Apple ที่หลายๆคนรู้กันดีนะครับก็จะกักตรงนู้นปล่อยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เออแค่อยากบ่นนะฮะ สรุปก็คือกล้องใช้ได้ครับใช้ได้ถ่ายได้นะฮะก็ ไปต่อเรื่องอื่นดีกว่าครับ ทีนี้มาถึงจุดพิจารณาครับสำหรับคนที่จะซื้อ iPhone XR มาใช้ในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างแรกเลยก็คือ Face ไอ ดี ครับมันยังเป็นเจนแรกๆอยู่ฉะนั้นเนี่ยการสแกนหน้าเนี่ยจะ พูดว่าไงอ่ะอ้องๆไม่ได้แม่นเท่ากับ iPhone รุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าข้ามรุ่นกลับไปกลับมาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า Face ไอ ดี เนี่ยมันไม่ได้แม่นเท่ารุ่นใหม่ๆนะครับตลกมากคือผมเป็นคนใส่แว่นใช่ป่ะแล้วบางทีตื่นมาเงี้ยเราจะสแกนหน้าเอ๊ะสแกนหน้าไม่ติดว่ะเอ๊ะทำไมวะก็หน้าเดิมตอนเราสแกนเก็บข้อมูลหน้าเรารอบแรกเราก็ถอดแว่นใช่ไหมแต่ทำไมตอนตื่นนอนมาแล้วเราสแกนหน้ามันดันไม่ติด แต่พอใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์หยิบมือถือขึ้นมาสแกนหน้า ติด ตลกมาก อันนี้ก็คือ Face ไอ ดี ของมันนะครับ อีกอย่างก็คือตัวเครื่องเนี่ยนะครับ เป็นรอยขนแมวค่อนข้างง่ายครับ ทั้งหน้าจอแล้วก็กระจกหลังเลย อันนี้ถือว่าเป็นปัญหามาจนถึงปัจจุบันแหละ ปัจจุบันเนี่ยปัญหาค่อนข้างน้อยลงเยอะนะครับ แต่ตรงเนี้ยก็ยังเป็นรุ่นที่วัสดุการป้องกันรอยขีดข่วนเนี่ยจะยังไม่ดีเท่าปัจจุบันสักเท่าไหร่ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องความจุนะครับ ถ้าเกิดใครที่คิดจะซื้อ หกสิบสี่ กิกในปีนี้นะครับ ก็ให้เบรกความคิดไว้ก่อนแล้วก็ไปเก็บตังค์เพิ่มนะฮะ อย่าซื้อ หกสิบสี่ กิกนะครับ เพราะว่ามันไม่พอ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันเนี้ยคือแบบว่าใช้งานทั่วๆไปนะ ผมไม่เล่นเกมนะ นี่ขนาดคนไม่เล่นเกมนะครับ backup รูปแล้วด้วย ยังเกือบ ห้าสิบ กิก ฉะนั้นแบบว่า หกสิบสี่ กิกไม่พอครับ ถ้าจะใช้เนี่ยก็คือกัดฟัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปเลยนะครับ น่าจะดีกว่า และอีกอย่างเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่เขาประกาศแล้วนะครับว่า iPhone รุ่นไหนที่จะตกรุ่นไม่ได้ไปต่อใน iOS 17 เนี่ยจะยิ่งทำให้ iPhone XR เนี่ยราคาแข็งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮะ สุดท้ายนี้ครับ ใครยังอยากซื้อมาใช้อยู่ อันเนี้ยผมแนะนำเลยครับว่ายังใช้ได้ครับ ยังซื้อมาใช้ได้ยังเล่นได้นะครับ ใส่ eSIM ได้นะครับ ใส่ซิมธรรมดาก็ได้ ใช้งานต่างๆ ความเร็ว สี่จี เสถียร ใช้งานทั่วไปแบบครบถ้วน สามารถใช้งานเป็นเครื่องหลักได้อย่างสบายใจได้เลยนะครับ ในงบที่ประหยัดนะฮะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สัญญานะครับว่าจะกลับมา ทำคลิปให้ได้อีกบ่อยๆนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ